สาขาที่พี่เรียนนะคะก็คือ Media and Public Relations ชื่อก็คือตามตัวเลยเราเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆ รวมถึงการประชาสัมพันธ์การ PR นะคะ ส่วนตัวคลาสเรียนต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่คลาสขนาดใหญ่ก็คือในช่วงเทอมแรกจะเป็นการเรียนวิชาที่ปูพื้นฐานสำหรับบางคนอาจจะไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้มาก่อน พอช่วงเทอมที่2เนี่ยก็จะเริ่มให้เลือกวิชาที่เป็นวิชาเฉพาะมากขึ้น คลาสก็จะมีขนาดเล็กลงประมาณ 20 คนนะคะ โดยวิชาที่เลือกก็จะเป็นวิชาที่เราสนใจอย่างเช่น Data Analytics สื่อสารการเมือง รวมถึงถ้าใครสนใจการไปฝึกปฏิบัติจริง ๆ นะคะ มันก็จะมีวิชาที่สามารถไปทำกับบริษัท รวมถึง NGO องค์กรต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ได้รับจากการที่ไปร่วมทำงานกับบริษัท ก็คือเราจะได้portfolio ออกมา ซึ่งเมื่อถึงเวลาเอาไปสมัครงานหรือทำอะไรต่อยอดต่อไปในอนาคต ก็สามารถใช้portfolio ตัวนี้ต่อยอดได้เลยค่ะ สำหรับ dissertation ของ Media and Public Relations ที่นี่นะคะ ก็จะมีให้เลือกได้ 2 แบบ ก็คือแบบ project base ก็คือการที่ไปทำกับบริษัทจริง ๆ ก็คือบริษัทเขาก็จะให้โจทย์มา เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ปัญหาแก้ issue ให้กับองค์กรนั้นๆ รวมถึงเราจะเลือกแบบหัวข้อที่เราสนใจ ก็คือทำ dissertation ในหัวข้อต่างๆ ที่เราสนใจ ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะจัด professor มาเป็นที่ปรึกษาให้เรา ซึ่ง professor เนี่ยไม่จำเป็นจะเป็นอาจารย์ที่มหาลัยเท่านั้น อย่างตัวพี่เองพี่ได้ professor ที่เป็นคนทำงานจริง ๆ ในบริษัทจริง ๆ ที่เป็นเอเจนซี่ด้าน PR เพราะว่าศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ expectations ความคาดหวังที่ผู้บริหารมีต่อคนทำอาชีพ PR มหาลัยก็จัดอาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นคนที่ทำงาน PR จริง ๆ ในเอเจนซี่จริง ๆ ที่อังกฤษให้ค่ะ พี่คิดว่าเรียนคอร์สเนี้ย happy เพราะว่าด้วย nature ของคนเรียน PR เนี่ยเขาจะมีความ friendly พูดคุย เป็นคนชอบแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้ว มันทำให้เรามีเพื่อนง่ายค่ะเพื่อนง่ายแล้วก็มีความหลากหลาย อย่างเช่นในคลาสจะมีทั้งคนไทยคนจีน คนอินเดีย บอสเนีย คนอังกฤษ ก็มีความหลากหลายทำให้เราได้เรียนรู้ความแตกต่างทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ Newcastle University นะคะหนึ่งในมหาลัยที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษนะคะ เป็นสมาชิกของ Russell Group ด้วย รวมถึง ranking ด้านต่างๆ ก็มีสาขาที่ได้รับความนิยมอย่างเช่น แพทย์นะคะ วิศวะ Linguistic รวมถึงสาขาที่พี่เรียนอยู่ก็คือ Media and Public Relations ซึ่งก็ติด Top 3 Top 5 ของอังกฤษทุกปีเหมือนกันค่ะ หลายคนนะคะอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆ แล้ว Newcastle University นะคะมีชื่อเต็มว่า University of Newcastle upon Tyne ค่ะ เมืองนิวคาสเซิลนะคะก็นับว่าเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งของประเทศอังกฤษนะคะ อยู่ทางตอนเหนือแล้วก็อากาศอาจจะหนาวเย็นหน่อย แต่ว่าเป็นเมืองที่ใช้ชีวิตง่าย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหอพักมหาวิทยาลัย สถานที่ช้อปปิ้งสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างสามารถอยู่ใน walking distance เป็น compact city ที่ทุกอย่างเดินถึงกันได้นะคะ รวมถึงถ้าใครที่ชอบดูฟุตบอลนะคะนิวคาสเซิลเป็นเมืองหนึ่งที่มีทีมฟุตบอล เป็นทีมเดียวของเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั้งเมืองจะเชียร์ทีมเดียวกัน ก็จะเป็นเมืองที่มีความคึกคักนะคะ ถ้าสนใจมาเรียนต่อที่อังกฤษติดต่อ Hands On แล้วก็บอกพี่ๆเขาว่าสนใจมา Newcastle University ค่ะ สำหรับพี่นะคะ Hands On มีส่วนสำคัญมากที่ทำให้การมาเรียนที่ Newcastle University ราบรื่นนะคะ เพราะว่าทางพี่ๆ Hands On ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนของการสมัคร การเตรียมเอกสาร จนกระทั่งเราได้รับการตอบรับมาแล้วเนี่ย พี่ๆ Hands On ก็ยังช่วยดูแลต่อเนื่องมาถึงขั้นตอนการหาหอพัก ช่วยต่อรองราคาทำให้พี่ได้ส่วนลดจากหอพักของที่นี่ด้วย รวมถึงหลังจากที่เรามาอยู่ที่นี่แล้วพี่ๆยังคอยถามไถ่ความเป็นอยู่ ยังคงดูแลน้องๆทุกคนเหมือนคนในครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าสนใจมาเรียนต่อที่ Newcastle University อย่าลืม Hands On นะคะ บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สนใจเรียนต่อ Newcastle University ติดต่อพี่ๆ Hands On ฟรีทุกขั้นตอน Hands On เท่านั้นนะคะ